สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ Asian roll นะครับ coconut crispy roll นะครับหรือภาษาไทยเรียกว่าทองม้วนนี่แหละครับพี่ก็เพิ่งรู้นะครับว่า coconut crispy roll ก็คือทองม้วนนะครับว่ามันเขียนไว้นะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะคำคำนี้นะครับ Product of Thailand นะครับถ้าเกิดเราเห็นนะครับขนมที่เขียนว่า Product of Thailand นะครับนั่นก็คือมาตรฐานส่งออกนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับว่ามาตรฐานส่งออกนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วตรงนี้ก็เขียนด้วยว่า make with real coconut milk นะครับนั่นก็คือใช้ coconut milk แท้นะครับคือ real coconut milk โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างก็จะมี 2 รสชาตินะก็คือรสดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกลิ่นมันม่วงนะครับเฮ้ยไม่เคยกินนะครับกับ ทองม้วนกลิ่นมันม่วงเดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างก่อนกินต้องอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้นะครับส่วนประกอบเขียนว่ากะทิสดนะครับ 50%นะครับแล้วก็แป้งมันสำปะหลัง 32%น้ำตาลมะพร้าว 12%นะครับน้ำตาลทราย 3.5%ไข่ไก่ 1.5% งาดำ 0.5%แต่ 2 อันนี้ที่แตกต่างกันก็คือตัวนี้นะครับเราได้เกลือมา 0.5% แต่ตัวนี้นะครับได้เกลือมา 0.45% นะครับแล้วก็ได้เป็นกลิ่นมันม่วง 0.01% นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับของมาตรฐานส่งออกของไทยนะครับก็เข้าใจนะครับว่าเฮ้ย เนี่ยของเนี่ยตอนนี้มันมีอยู่2เกรดนะครับก็คือเกรดธรรมดาครับเกรดมาตรฐานส่งออกนะครับซึ่งมันก็จะราคาแพงกว่าเขาชาวบ้านเขาด้วยนะครับเฮ้ยกลิ่นหอมนะกลิ่นหอมมากเฮ้ยนี่นี่นี่แล้วทรงเป็นอย่างนี้นะ อ้าว เฮ้ย โอเคนะ โอเคเลย ตัวเนี้ย คือคุณทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้นะครับเขียนว่าการ์ดที่ช่วยทำให้ในการรักษา เก็บอาหารนะก็คือ packaging card นะครับคือถ้าเกิดใครเรียนด้านอุตสาหกรรมอาหารครับเรารู้นะครับว่าถ้าเกิดเราใส่การ์ดอย่างนี้เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ของใหม่ครับดูใหม่เวลาเราเปิดมาเหมือนแกะกินซึ่งช่วยได้จริงๆนะเพราะพี่ท่านบอกเลยว่าเฮ้ย นะครับอันนี้เพิ่งผลิตต้นเดือนพี่ท่านเรามาชิมปลายเดือนเนี่ยกลางเดือน รู้สึกเหมือนของใหม่อ่ะ โอเค แต่นะครับ เป็นทองม้วนที่กรอบ รสชาติเหมือนของใหม่ แต่ตัวเนี้ย ทองม้วนเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะ แบบที่เรียกว่าอะไร ใส่งาดำเยอะๆอันนี้คือใส่งาดำพอดีนะครับพี่เป็นคนที่ชอบใส่แบบงาดำเยอะๆก็ แต่รู้สึกธรรมดาแต่ ประทับใจมากเลยเพราะว่าของไทยนะครับก็คือเกรดมาตรฐานค่อนข้างจะสูงนะเดี๋ยวนี้ สมแล้วที่เอาไปขายเมืองนอกได้นะครับแกะมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นทองม้วนที่เพิ่งทำมาใหม่ๆนะครับรายแบบรายวันโอเคคราวนี้ลองชิมดูนะครับว่า ไอ้ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับกลิ่นมันม่วงไม่เคยกินนะกลิ่นมันม่วงกับทองม้วนโอเคเราชิมกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ผิดหวังนะครับสีก็ต้องได้สีม่วงนะจ๊ะคราวนี้ดมกลิ่น โอเคนะก็มีกลิ่นมันม่วงออกมานะเฮ้ยทำได้ดีทำได้ดีโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ เฮ้ย มาตรฐานส่งออกจริงอ่ะ คือ เลือกกัดนะครับ กัดอะไรแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งกลืนอมมานิดนึงให้น้ำลายออกมา เฮ้ยถ้ากลิ่นมันม่วงออกมา เฮ้ย โอเค โอเค ใช้ได้ใช้ได้ แต่ข้อเสียของเจ้านี้นะครับ มีอย่างเดียว ก็คือว่า ใส่งาดำน้อยไปหน่อย ถ้าเกิด คนที่ชอบกินงาดำมาเยอะแบบพี่อั้นอ่ะ เวลาทองม้วนที่เราทองม้วนเราอยากได้งาดำเยอะกว่านี้นิดนึงอ่ะ มันก็แบบว่ารู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่าง แต่ถ้าแบบคนที่ ชอบกินทองม้วนแบบกำลังพอดีนะครับ ทองม้วนแบบงาดำแบบ กำลังพอดีอ่ะ ก็ตัวนี้ได้อยู่ เพราะบางคนบอกว่า ใส่งาดำเป็นทองม้วนมากไปมันแบบเป็นอะไรมันเป็นการกลบรสชาติทองม้วนนะครับ แต่บางคนเนี่ยเขาชอบกินงาดำเยอะมากกว่าพี่อันเนี่ยพี่อันเป็นสายชอบกินงาดำกับทองม้วนมากกว่า แต่ตัวเนี้ยเขาพยายามจะทำให้รสชาติของทองม้วนเด่นออกมา โดยมีการใส่งาดำแค่นิดเดียว ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะออกรสชาติของทองม้วนเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดใครชอบกินรสชาติทองแบบทองม้วนเต็มๆไอ้ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ แล้วก็ประทับใจอ่ะไอ้กลิ่นของมันม่วงอ่ะได้ทั้งรสชาติของมันม่วง แล้วก็ ความกรอบ กลิ่นก็มันม่วง กินไปอมให้มันมีน้ำลายมานิดนึงรสชาติมันม่วงมาโอเคถือว่าทำได้ดีนะทำได้ดีก็ สมกับเป็นของระดับมาตรฐานส่งออกครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ